สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาดู 20 คำศัพท์ที่เกี่ยวกับคนในครอบครัวของเรากันนะคะ คำที่หนึ่ง Отец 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 แปลว่าพ่อ คำที่สอง Мать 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 แปลว่าแม่ คำที่สาม Сын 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 แปลว่าลูกชาย คำที่สี่ Дочь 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 แปลว่าลูกสาว คำที่ห้า Брат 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 แปลว่าพี่ชาย น้องชาย คำที่หก Сестра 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 แปลว่าพี่สาว น้องสาว คำที่เจ็ด Дядя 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 แปลว่า ลุง น้า คำที่แปด Тётя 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 แปลว่าป้า อา คำที่เก้า Мальчик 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 แปลว่าเด็กผู้ชาย คำที่10 Девочка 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 แปลว่าเด็กผู้หญิง คำที่11 Внук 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 แปลว่าหลานชาย คำที่12 Внучка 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 แปลว่าหลานสาว คำที่13 Бабушка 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 แปลว่า ย่า ยาย คำที่14 Дедушка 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 แปลว่า ปู่ ตา คำที่15 Девушка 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 แปลว่า หญิงสาว คำที่16 Ребёнок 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 แปลว่า เด็กหนึ่งคน คำที่17 Дети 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 แปลว่า เด็กๆ คำที่ 18 Родители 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 แปลว่า พ่อแม่ คำที่ 19 Семья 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 แปลว่า ครอบครัว คำที่ 20 Сосед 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 แปลว่าเพื่อนบ้าน และนี่ก็เป็นทั้ง 20 คำศัพท์ที่เกี่ยวกับคนในครอบครัวนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยค่ะ หากท่านใดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง LearnNana ของจุ๋มด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ